คือยาที่พาเพลินไปไอ้นะกระเพาะปัสสาวะอักเสบเนาะแล้วดูนะน้องนะน้องโหยหาแบบ แบบดูหน้าเนี่ยดูหน้าเนี่ย เหมือนเหมือนเหมือนจะได้กินข้าวอ่ะดูดิ
อ่ะลองเม็ดนึงก่อน
อืม เนี่ย เหมือนไม่ได้กินอะไร อ๋อ
อืม
โทรศัพท์แม่อะ น้องแบบกินง่ายมาก
ช้าช้าช้านะช้าช้า ช้าช้า ช้าช้า นะเออช้าได้
อื ม
ไม่สั่งเหรอหมดแล้วไม่กินอีกเหรอ ไม่กินตอนเย็น
กินแค่วันละเม็ดวันละสองเม็ดเช้าเย็นลูก
ตอนเย็น
เนาะใกล้หมดแล้วเนาะใกล้หายแล้ว
หายแล้วแหละ
หายแล้วแหละแต่ว่าต้องกินให้หมดสองอาทิตย์คุณหมอจัดมาให้สองอาทิตย์แบบอย่างอ่อนๆนะคะเพราะคุณหมอไม่ให้ยาแรงเพราะว่ามันจะมีผลต่อการเจริญเติบโตและความฉลาดของน้องหมาเนาะแต่ในเคสของพาเพลินนี้คือต้องให้ ตามติดใจ อะไรพาเพลิน จะกินน้ำอ้อยเหรอ พาเพลินไม่ต้องเห่าเลยไม่ต้องเห่าเลย นิ่งๆไม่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  เห็นป้าไม่ใช่แต่ลุงแล้วทุกทุกคนที่มามันจะเป็นแบบนี้หมดอะ นอนนะ นะ แม่ก็จะนอนแล้วนะวันนี้แม่เหนื่อยแม่ไปโรงพยาบาลมาทั้งวันเลยรู้เปล่า รู้ไหมจ่อยอย่ากวนนะแต่ห้ามป่วนอีกนะ ดีดไปแล้วนี่เมื่อเย็นเนี้ยที่แม่ไลฟ์สดให้พี่ๆเขาดูอ่ะ จ่อยจะต้องนอนนิ่งๆนะรู้เปล่า นะเดี๋ยวแม่ก็จะนอนละ รู้ป่ะ พักผ่อนนะรู้ไหมอย่าป่วนอย่ากวนนะเป็นเด็กดีรู้เปล่า ได้ขนมไปแล้วอ่ะ โอเค อ่ะเล่นตุ๊กตารอปลาใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะขาดอีกไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกปากไอ้พวกขาพวกอะไรที่มันแหลมแหลมออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนตัวเนี้ย ไม่เหลือเขาแล้ว เนี่ยกลายเป็นตัวอะไรไปแล้วเนี่ย <laughs> ยูนิคอร์นเนี่ย ฮะ อ่ะอ้าวซวยเลยหล่นแล้วทำไงอ่ะ ให้เก็บให้เปล่าให้เก็บให้ต้องสวัสดีก่อนอ่ะให้เก็บให้เปล่าสวัสดีก่อน ไอ จะกระโจนใส่ไม่เอาหรอก นั่นแหละนอนเล่นไปเออ นั่นไงขาดแล้วจริงด้วย เดี๋ยวไหนอยู่ในปากเศษอะ ไม่เอาแล้วแม่ไปซื้อเป็นหูวัวดีกว่า เนี่ยกินขาดไปหมดแล้วเนี่ยโอ้โห อะไรเนี่ย นี่ท่านผู้ชม เนี่ยไส้หลุดออกมาแล้ว พอเลยนะ นั่นแหละอยู่ตรงนั้นแหละไม่ให้เล่นแล้ว ไม่ต้องมาแย่งด้วยไม่ไม่ไม่แม่เอาเก็บเข้าหลังตู้แล้วพอ ไม่เอาอ่ะกินเข้าไปขี้ออกมาเป็นเศษไอ้นี่หมดแล้ว พอเลยไม่จะกัดเมามันอะไรแรงหมา